อันนี้ต้น แรดิสเนาะจ้ะ ว่าเป็นต้นมันฝรั่งเอาโลด จ้าพี่น้องจ้า พัดกะ ได้ผัก ได้แรดิสมาแล้ว อัน รสชาติมันคือผักกาดหินเลยได้อจ้ะนี่พัดก็เลยว่า กินก็คือผักกาดหินเนาะ พัดก็เลยว่า พัดว่ามันแก่ล่ะจ้ะเพราะว่ามันเป็นหัวแข็งแล้วนะพัดก็เลยจะเอาไปคั่นส้มจ้ะเอาไปคั่น สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ากลับมาฝากกับพัด Madam Bannok Channel อีกคือเก่าเนาะจ้าเนาะวันนี้พัดอยู่ในเฮาเนาะจ้าอยู่ใน greenhouse พัดจะพาพี่น้องมาตัดผักจ้าตัดแรดิสที่พัดเคยให้เบิ่งเนาะจ้าแรดิสที่พัดปลูกไว้อะ มันต้นใหญ่แฮงจ้าพี่น้อง หัวมันบ่เป็นหัวแม่พัดก็บ่เข้าใจคือกันสงสัย พัดสงสัยว่ามันจะเป็นนำ พัดเอาฮอร์โมนไข่ฉีดเนาะจ้ะแล้วบัดที่นี่มันละหัวมันบ่ใหญ่จ้ะหัวมันบ่งาม แต่ว่าต้นน่ะบักยาวบักใหญ่แบบนี้เลยจ้ะพัดก็เลยว่าจะมาตัดไปคั้นส้มจ้ะมันงามหลาย แล้วบัดนี้หัวมันบ่เป็นหัวเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งนำพัดเนาะจ้ะว่ามันใหญ่มันงามส่ำใดจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่ง มีแต่ต้นใหญ่ๆจ้ะ ว่าพัดว่า พัดจะตัด นี่จ้ะหัวมันนั่น หัวกับบักหอยทากกินจ้ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่ง เบิ่งต้นมันกรอบกรอบแฮงจ้ะพี่น้องพัดว่ามันน่าจะเป็นนำมันพัดเอาฮอร์โมนฉีดล่ะจ้ะ เบิ่ง นี่จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เป็นหัวอยู่แต่ว่าหัวบ่ใหญ่จ้ะมีแต่ใบใหญ่ มีแต่ต้นเบิ่งต้นมันพี่น้อง พู้นน่ะ เดี๋ยว มาเก็บไปพร้อมกันเลยเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ต้นงามงามจ้ะ พัดจะเอาไปคั่นส้มเนาะจ้ะ มันงามโพด ระบาดนี่มันบ่เป็นหัวนะพี่น้อง งามแต่ใบจ้ะ ก็เลยว่า บ่รอแล้ว พี่น้อง มันจนจะเป็นดอกแล้วเนาะจ้ะเบิ่ง งามหลาย บ่เป็นหัวกับปานนั้นพี่น้อง อันนี้หญ้าเนาะจ้ะ โดนต้นเพิ่นน่ะอันกรอบเลยเนาะจ้ะ อันนี้ต้น แรดิสเนาะจ้ะ ว่าเป็นต้นมันฝรั่งเอาโลด ต้นใหญ่หลาย พู้นน่ะ นี่พี่น้องมันเป็นหัวอยู่แต่ว่าอันทากมากินพัดก็จะเอาไปเลยเนาะจ้ะ แต่ว่าแรดิสมันบ่น่าจะต้นใหญ่ปานนี้เนาะจ้ะที่ซื้อกันมากินกะ ต้นอันยาวส่ำฝ่ามือนี่จ้ะอันนี้พัดก็จะไปลอกต้นเพิ่นออกแล้วก็คั้นส้ม มันหินแห้งจ้ะพี่น้อง เนี่ย ทากกินเพิ่นจ้ะ อันนี้หญ้า เบิ่งพี่น้อง พี่น้องทากน่ะเป็นตาซังคักบ่ล่ะจ้ะ กัดกินเบิด อันใดทากกินพัดก็จะเอาไปเลยเนาะจ้ะ เนี่ยแบบเนี้ยมันก็บ่เป็นหัวให้พัดจ้ะพี่น้องจ้ะ มีแต่มันแก่ถิ่มซื่อๆนะจ้ะ พัดก็เลยว่า ตัดดีกว่า มันแก่แล้วเด้จ้ะเบิ่งหัวมันแบบแข็ง แต่ว่ามันนั่นบ่เป็นหัวให้พัดแบบเต็มหัวนะ พัดก็เลยว่า พัดบ่รอแล้ว เนี่ยพี่น้องมันแข็ง มันแข็งจนเป็นอันนี่ละนี่ จนเป็นสิเป็นไม้แล้วจ้ะพี่น้อง พัดก็เลยจะจัดการมันเลย เอาไปคั่นส้มดีกว่า บ่เป็นหัวก็ได้ คั่นส้มคือผักกาดบ้านเฮานะจ้ะพี่น้อง ละบาดนี้อันเดี๋ยววันหยุดพัดมาลง แนวอื่นดีกว่า ปลูก อันนี้บ่สำเร็จจ้ะ หาแนวใหม่มาลงดีกว่าเนาะพี่น้อง ละบานพี่น้องมาเบิ่งคะน้าพัด เบิ่งคะน้าติล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้นแบบใหญ่ใหญ่ อันนี้พัดบ่รู้ว่าต้นอีหยังนี่พี่น้อง คะน้าก็ใหญ่ เบิ่งจ้ะ อันนี้พัดบ่แน่ใจว่าคือหยัง คืออัน งามแต่ใบจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งแน่ล่ะ เดี๋ยวพัดจะหาแนวใหม่มาปลูกจ้ะ มื้อวานนี่พัดก็เก็บผักบุ้งไปกินหมูกระทะจ้าพี่น้อง เบิ่งผักชีก็บ่ใหญ่ จ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวพัดจะเอาผักเนาะไปคั่นส้ม นี่จ้ะ งามหลายมีแต่ใบ จ้าพี่น้องจ๋า พัดกะ ได้ผัก ได้แรดิสมาแล้ว รสชาติมันคือผักกาดหินเลยเด้อจ้ะนี่พัดก็เลยว่า กินก็คือผักกาดหินเนาะ พัดก็เลยว่า พัดว่ามันแก่ล่ะจ้ะเพราะว่ามันเป็นหัวแข็งแล้วนะพัดก็เลยจะเอาไปคั้นส้มจ้ะเอาไปคั้นส้ม เฮ็ดส้มผักดีกว่าเพราะว่าต้นก็เริ่มแก่แฮงแล้วนะพี่น้อง หัวก็แข็งละจ้ะ มันงามแต่ใบน่ะพี่น้องพัดก็บ่รู้พัดก็บ่แน่ใจคือกันว่าเป็นหยัง เพราะว่าปกติแรดิสเนาะจ้ะ ต้นเพิ่นสิ ส่ำนี้จ้ะนี่ แต่ว่านี่เบิ่งติล่ะพี่น้อง ใหญ่กว่านี้ก็มีอันนี้พัดได้ต้นน้อยมันต้นใหญ่มันพัดก็ตัด จั่งว่าพัดว่าเดี๋ยวเอาไปคั้นส้มดีกว่านะจ้ะจ้าจั่งใดกะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาตัดผักไปคั้นส้มจ้ะ จั่งใดพัดกะขอขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะมื้อนี้มาพ้อกับพัดส่ำนี้ละจ้าฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยการกดไลค์กดติดตามให้พัดแหน่เด้อนำแหน่เด้อจ้าเด้อ <laughs> มื้อนี้พัดก็ขอตัวลาไปก่อนละจ้าสวัสดีค่ะ